วันนี้นะคะก็ได้ลงพื้นที่นะคะมาสัมภาษณ์คุณส้มนะคะซึ่งได้ข่าวว่าคุณส้มเองนะคะทานกรีนแอลเนื่องจากว่าคุณส้มมีปัญหาในเรื่องของไขมันพอกปรับและปรับอักเสบนะคะสวัสดีค่ะคุณส้มสวัสดีค่ะค่ะชื่อส้มนะคะอายุ40ปีค่ะเป็นพนักง,งานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะก่อนที่คุณส้มมาค่ะ,ะจะทราบว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องตับมีอาการเป็นยังไงมาก่อนคะ การที่เป็นก็คือมีอาการเท้าวบวมค่ะ,ะเราก็นึกว่าเป็นเพราะอาชีพเพราะเราเดินบ่อยเดินเยอะค่ะแต่มันก็ไม่ใช่เพราะนอนยกเท้าก็ไม่หายแล<ะ>้วเป็นบ่อยมากค่ะใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เนื่องจากว่า เรามีอาการผื่นขึ้นที่ที่ตัวด้วยที่แขนอย่างเงี้ยเราก็นึกว่าเป็นเพราะอากาศแห้งเราเดินทางไปหลายประเทศถูกไหมแต่มันไม่หายสัทีจนมาพบคุณหมอนี่แหละค่ะถึงรู้ว่าเป็นหนึ่งในอาการของโรคตับแล้วพอไปตรวจแล้วก็พบภาวะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของไขมันพอกตับแล้วก็ตับอักเสบนะคะและหลังจากนั้นคุณส้มได้มาทาน ผลิตภัณฑ์ Green L ของเราแล้วมีอาการเป็นยังไงคะหลังจากทานได้ประมาณ2เดือนนะคะเหนื่อยก็ไม่ค่อยมากที่สำคัญเลยคือผื่นไม่มีขึ้นอีกเลยเท้าไม่บวมค,ะค่ะ <utan> <blinking> ตอนนี้รวมระยะเวลาของการทานกินแอลเนี่ยค่ะกี่เ,กเดือนแล้วคะส้มกินมาสามเดือนกว่าแล้วสามเดือนกว่าตอนนี้คืออาการเหนื่อยไม่ตอนนี้คือตอนนี้คือทานกินแอลมาแล้วสามเดือนนะคะอาการเหนื่อยไม่มีแล้วผื่นที่ขึ้นและคันตามตัวไม่มีแล้วนะคะเคยบริจาคเลือดไม่ได้เพราะทุกอย่างระบบมันพังหมดแล้วอะค่ะเนาะตอนนี้บริจาคเลือดได้แล,ล้วค่ะโอ้โหตอนแรกยัง <Asian S 1> ไม่ค่อยมั่นใจหรอกเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า มันดีไม่ดีเนาะแต่ว่าเนื่องจากราคาคุณหมอแพงมากค่ะค่าจะรักษาคุณหมอเนี่ยค,ค,ค่ะเพราะคุณหมอจะให้อฟอกตับนะคะ<อ>แล้วก็ฟื้นฟูนฟนระบบตับอย่างเงี้ยคือขั้นต่ำหมอคิดประมาณค่าเป็นระบบของเขาอะเกือบห0 0 0สนเนี่ยค่ะ 500,